ครับ
อันที่ข่าวว่าไปส่องหาที่อยู่ที่
ทางภาคเหนือก็เจ้า
ใจ
จากภาคเหนือเจ้าก็คือพอดีมีธุรกิจที่นู่นนิดหน่อยเล็กๆนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนชอบทางภาคเหนืออยู่แล้วแล้วที่เชียงใหม่แล้วก็มีเพื่อนอยู่เยอะเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่าบรรยากาศมันดีมันน่าอยู่เราเป็นคน activity ชอบภูเขาชอบป่าชอบกิจกรรม outdoor ชอบ camping ปั่นจักรยานแบบ trail วิ่ง trail อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าภูมิภาคทางด้านเหนือเนี่ยน่าจะเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเราก็เลยลองไปเล็งๆหาอยู่แต่ก็ยังไม่ได้เลยยังไม่ค่อยโดนเจอแล้วแต่ว่าก็แบบบางที่ก็แพงเกินไปบางที่ตารางวาแล้วแบบ30,000อะไรเงี้ยราคาเท่ากรุงเทพเลยแล้วก็เลยพยายามหาที่ที่มันตารางวาแล้วแบบไม่ถึงหมื่นก่อน
โดนใจ จะมีเหรอคุณ
อ้าวมันอาจจะมีแต่ว่าออกไปนอกเมืองหน่อยเข้าเมืองมาสัก20นาทีครึ่งชั่วโมงไงพอได้
อ๋อ อันนี้เป็นบ้านในฝันไหมที่เราต้องไปอยู่ไปแบบทำ
ไม่ถึงกับบ้านในฝันแต่ว่าเป็นที่ที่อยากจะทำให้แบบพ่อแม่ไปอยู่เพราะว่าอยากให้เขาได้อยู่ในแบบภูมิอากาศที่มันดีสบายๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะฉะนั้นต้องใช้เยอะเหมือนกันใช่ไหม
ผมว่าต่างจังหวัดผมอยากทำผมซื้อที่เปล่าส่วนบ้านเนี่ยผมจะทำเป็นบ้านชั้นเดียวเลยง่ายๆเลยงบนี่แบบให้สุดๆเลยไม่เกิน3 ล้านแน่ๆแต่อาจจะมีบานก็ไม่รู้
หัว
สำหรับบ้านหลังหนึ่งที่แบบสร้างบนที่เปล่าอะไรเงี้ยครับผมว่าน่าจะไม่เกินนะถ้าเอาแบบง่ายๆแบบ simple simple เลยไม่ได้ไฮเทคอะไรมาก
มีตั้งเป้าไหมคะว่าภายในปีไหนอะไรยังไง
ยังไม่ได้ตั้งเป้าขอเจอที่ก่อนถ้าเจอที่ปั๊บเนี่ยผมว่าโปรเจกต์อาจจะแบบบวกไปสัก5 ปีภายใน5 ปีหาเงินก่อนครับ
แต่ว่า ธุรกิจที่เชียงใหม่มัน
ตอนนี้โอเคครับแต่ก็คือจากที่ผ่านมาเมื่อตอนมกราที่มันมีข่าวเนี่ยก็อาจจะ drop ลงแต่ว่าก็ไม่ถึงกับขาดทุนได้กำไรอยู่แต่ว่าได้น้อยกว่าที่เคยได้
เราทำ
ทำกับหุ้นส่วนอีกคนหนึ่งเป็นรุ่นน้อง
ร้านใช่ไหม
ใช่ครับเป็นร้านครับ
ก็ยังไปได้ใช่ไหม
ยังไปได้อยู่ครับปกติเลยครับเป็นร้านเครื่องดื่มครับ
อ๋อเราแต่เราก็ไม่ได้จุก มากใช่ไหมสำหรับตอนปีใหม่อะ
มันไม่ได้มีผลกระทบอะไรนะครับเพราะว่าร้านเราก็ปิดแบบช่วงแบบ30 31 1 2อะไรเงี้ยปิดยาวแล้วเราก็มันได้อยู่แล้วมันได้มาเรื่อยๆสำหรับ income ที่มันแบบได้กำไรอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้ได้แบบคือมันไม่ได้ได้เป็นแบบโอ้โหเดือนหนึ่งได้หลักล้านอะไรเงี้ยมันก็ได้เป็นหลักแบบได้เป็นหลักแสนอะไรเงี้ยแต่มันก็คือการทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องดื่มหรือแบบร้านกาแฟอะไรเงี้ยมันได้กำไรอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่ได้ได้เยอะอยู่แล้วเราทำเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากจะมีที่ที่มันเป็นเหมือนกับแบบ living room ของเราหรือว่าเราไปแล้วเป็นที่ space ของเราเป็นห้องนั่งเล่นแล้วก็ให้เพื่อนๆได้ไปมากกว่า
ร้านเราก็สู้กับอีกหลายๆร้านเนาะ
ก็สู้กับอีกหลายๆร้านแต่เราก็เชื่อว่าร้านเรามันมีคอนเซปต์ที่ชัดเจนยังไงคนก็น่าจะเข้าใจครับ
แต่ก็ไปต่อ
ไปต่ออยู่แล้วครับไม่มีปัญหา
จะขยายสาขาไหม
มีคนบอกว่าไม่ขยายสาขามากรุงเทพหรอเพราะมันมีเครื่องดื่มบางอย่างที่คนแบบชื่นชอบและแบบอยากจะให้มาเปิดที่กรุงเทพผมรู้สึกว่าแบบถ้าเกิดอยากกินจริงๆก็ไปที่นั่นดีกว่าเพราะว่ายังไงแบบ
นิช
มันต้องเป็นที่เดียวแบบถ้าเจ๋งจริงคุณก็ต้องไปดิไม่ใช่เรามาหาคุณอะไรอย่างเงี้ยไม่หรอกไม่มีตังค์ มันบานจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้บานปลายของจริงที่เดียวพอครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม